ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้ดำเนินการตามโครงการสุภาพบุรุษจราจร ประชาชนสัญจรปลอดภัยดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายหลักลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และลดการเสียชีวิตลง40%ตามความร่วมมือ 4 หน่วยงานหลัก ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน โดยมีพลตำรวจตรีนเรศ กัลยา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เป็นประธานโครงการ และมีพันตำรวจเอกภูวนาถดวงดี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เป็นรองประธานขับเคลื่อนโครงการ ดังมีผลการปฏิบัติดังนี้ ได้ประชุมมอบนโยบายอบรมข้าราชการตำรวจสายงานจราจรจำนวน 20 สถานี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายจราจรรวมถึงทักษะการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง ดังมีผลสรุปตามตารางสถิติตามตัวชี้วัดค่าเป้าหมาย รอบที่ 2 ห้วงกันยายนถึงธันวาคม 2567 ดังนี้ โครงการเป้าหมายลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในห้วงกันยายนถึงธันวาคม 2567 โดยตั้งค่าเป้าหมายที่ 32 คนจากค่าเฉลี่ย 34 คน ผลการปฏิบัติลดลง 5% เป้าหมายการตั้งค่าด่านตรวจวินัยจราจรในห้วงปีพ.ศ. 2564 ถึง 2566 ตั้งค่าเป้าหมายไว้ 670 ครั้ง ค่าเฉลี่ย 638 ครั้ง ผลการปฏิบัติเพิ่มขึ้น 5% เป้าหมายการบังคับใช้กฎหมายในข้อหาหมวกนิรภัย เมาแล้วขับ ขับเร็ว ตั้งค่าเฉลี่ย 1,044 คดี ผลปฏิบัติค่าเป้าหมาย 1,097 คดี เพิ่มขึ้น 5% แนวทางการปฏิบัติตามหลัก 5S
Smile Smart Smooth Service Mind Standard
มุ่งเน้นการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและน่าประทับใจ 1. Smile คือการให้บริการประชาชนด้วยรอยยิ้มเพื่อสร้างความเป็นมิตรกับประชาชน 2. Smart บุคลิกภาพที่ดีเข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีของตำรวจ
Smooth
3. คือการทำความเคารพท่าที่ถูกต้อง 4. Service Mind คือการให้บริการที่มีมาตรฐานนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อประสิทธิภาพกับงานตำรวจ
Standard ยกระดับในการปฏิบัติงานให้มีมาตรฐานเดียวกัน
ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้ทำการพิจารณาคัดเลือกสุภาพบุรุษจราจรในหน่วยงานพิจารณาคัดเลือกข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่ร้อยตำรวจเอกพิษณุพงศ์พลพรหมรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านและระดับชั้นประทวนได้แก่ดาบตำรวจสุภากรแก้วโก ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปัว ตำรวจภูธรจังหวัดน่านกับโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยมีผลงานโดดเด่นในการปฏิบัติงานยังมุ่งเน้นการยกระดับมาตรฐานการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรให้ปฏิบัติงานด้วยความสุภาพมีระเบียบวินัยและเป็นมิตรต่อประชาชนมุ่งเน้นลดอุบัติเหตุทางถนนส่งเสริมความปลอดภัยในการสัญจรของประชาชนตำรวจจราจรทุกนายจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และมีความรู้ความสามารถด้านกฎหมายจราจรและทักษะการปฏิบัติหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นในการบริการประชาชนที่โปร่งใสยุติธรรมมุ่งมั่นสร้างศรัทธาให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเป็นที่รักของประชาชนตลอดไปสวัสดีครับ